กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับสู่TAE Society อีกแล้วนะฮะ วันนี้อยู่กับอีเวนต์เลหลังจี้เครื่องรางสุดฮิตนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะว่าจี้อะไรที่ เราไม่ควรพลาดกันบ้างนะครับผม นี่วันนี้นะครับเปิดอีเวนต์จี้เครื่องรางที่กลับมาอีกครั้งนะครับ S บวกนะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะฮะว่าจะเป็น 2 จี้ที่เพิ่ง เปิดตัวไปหมาดๆนะครับ ก็จะเป็นรองเท้านะครับโรลเลอร์ทาสีนะฮะกับอุปกรณ์เขียนแบบเรือโจรสลัดนะฮะ2ชิ้นนี้นะครับ ถ้าเกิดจะให้เลือกนะครับสาย victory นะครับก็จะเป็นรองเท้าโรลเลอร์ทาสีก็ได้ แล้วก็ในส่วนของสายล้มละลายนะฮะที่เป็นอยากได้ล็อกค่าผ่านทางนะฮะก็อุปกรณ์เขียนแบบโจรสลัดแล้วก็เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะค่อนข้างดีเลยนะฮะวันนี้เราจะลองมาทดสอบกันดูสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะทำอีเวนต์นี้ เราจะได้ จริงๆอะแอดมินอะอยากได้รองเท้าโรลเลอร์นะเพราะยังไม่ได้มีนะครับตอนที่มันมาก็คือ ยังขาดนะครับแล้วก็ไม่ปิดอีเวนต์ด้วยโอเคเดี๋ยวเราจะลองไปสุ่มกันดูกันสักนิดนึงกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง หลายคนลองแล้วก็เห็นว่าใช้ได้อยู่นะ อ่ะโอเคเคลียร์ช่องจี้เครื่องรางเรียบร้อยนะฮะ ถ้าเกิดใครปิดอีเวนต์แล้วก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ ไม่มานะครับ ถังมา1ครับ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะฮะว่าขาดอะไรกันบ้างนะครับ เมื่อกี้เรามีอยู่ 7,000 นะฮะเดี๋ยวลองสุ่มสัก500นะครับ ว้าวได้กระถาง A มานะฮะ แต่ว่า S ค่อนข้างที่จะหายากนะครับถ้าเกิดสังเกตแล้วนะ จริงๆ500เนี่ยควรให้ S มาสักอันหนึ่งนะครับ500เพชรผ่านไปนะฮะก็จะประมาณนี้เราไปดูอีเวนต์กันก่อนนะครับที่มาขายก็จะเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะฮะในส่วนของจี้เครื่องรางนะครับ29 บาท89 บาท ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่ามันจะได้ A ซะส่วนใหญ่ อ๋อแบบเลือก ทั้งนี้เราควรหา S ให้ได้อีกแค่ 3 อันนะฮะ ภายใน 1 ชั่วโมงนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปสุ่มกันดูนะครับว่า 3 อัน แล้วก็ถ้าเกิดเราเติมแบบเลือกอีก 1 เราก็จะได้อีก 1 นะครับ โอ้โห ต้องเติมกันอีกแล้วเหรอเนี่ย เติมมันก็คุ้มกว่าอยู่แล้วนะ ใครที่ไม่มีเพชรไม่มีทองก็แนะนำเก็บตังไว้นะครับ เศรษฐกิจแบบนี้ไม่แนะนำให้เติมนะครับ ไปต่อกันเลยครับ A บวกมาแล้ว แต่ S ไม่มาเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดู S ไม่มีเลยนะ ขอขายจี้เครื่องรางกันสักนิดนึงนะฮะ จ้า 199 บาทแบบเลือก คือยากนะ ต้องบอกก่อนว่ายากนะครับ ใครที่แบบไม่มีเพชรก็สามารถข้ามได้นะ เพราะคาดว่าอีเวนท์ที่กำลังจะมาในไม่ช้าเนี่ยครับ โหดแน่นอน บอกเลยว่าโหดแน่นอนครับ 1,000 เพชรโดยประมาณนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าได้อะไรกันบ้าง ป๊าบ ตอนนี้เราก็จะได้ ปืนฟองสบู่นะฮะ ส่วนที่เหลือเราจะต้องหาดอกบัวเนี่ยครับ บัวรดน้ำเนี่ยครับ ให้ได้อีกสัก2อันนะฮะ S ให้ได้อีกสัก3อันนะครับ ไปต่อกันเลยดีกว่าฮะ เราต้องซื้อ199แล้วเราต้องซื้อ ซูเปอร์เพนอีกเลยเนี่ย โอ้โห สุดยอดมากครับทีมงาน กินตังได้ดีมากครับ แต่ไม่รู้ว่าจะปิดหรือเปล่านะ ลองดูครับ คือ1,000แล้ว S ไม่มาเลยนะครับ บัวรดน้ำขาดอีก1นะครับ แต่ว่า S ไม่มาเลยนะครับ บัวรดน้ำครบแล้วนะครับ ใครที่บอกว่า S ออกง่าย ดูไว้นะฮะ คือยากนะครับ หมูทองไม่เอาครับ บัวรดน้ำมาเกินแล้วนะครับ บัวรดน้ำออกรัวๆเลยนะครับ โอ้โห ไม่คิดจะให้ S สักอันเลยเหรอครับเนี่ย บิสกิตก็จะมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีเพชรก็เก็บเพชรไว้ได้นะครับ แอดมินอยากได้อะรองเท้าทาสีต้องบอกเลยว่าอยากได้จริงๆนะ มันเป็นจี้ top five ของเกาหลีด้วยนะ ต้องบอกเลยว่าโหดจริงๆ เกาหลีนิยมใช้กันอยู่นะครับ เป็นจี้ที่สามารถใช้กับการ์ดตัวละครได้ค่อนข้างหลากหลายนะฮะ คือ S ไม่มาเลยอะครับ ขออนุญาต reset เกมก่อนนิดนึงนะฮะ ไปครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันเลยดีกว่านะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ตอนนี้คือมีอยู่ 5,000 ถ้วนแล้วนะฮะ ยอมใจฮะ S ไม่มาเลยครับ ขายก่อนนะฮะ เต็มแล้ว โรลเลอร์ โรลเลอร์ครับ น่าจะยากแล้วอะครับผม ทีมงานน่าจะล็อก ID แล้วครับ อีเวนท์ที่แล้ว S มา1นะครับ 1 2 3 ขาดอีก2นะครับ อีเวนท์ที่แล้วปิดง่ายเกินไปนะฮะ ทีมงานเลยบอกว่ามึงพอแล้ว แต่ก็ขอเหอะ ยังไงก็เนี่ยมาอีก1นะครับ ยังไงก็เติมทุกครั้งเนี่ย จะไม่คิดจะให้กันเลยหรือไง ปิดก่อน ขาดอีก1นะครับ ขาดอีกหนึ่ง ร้านค้าลึกลับรออยู่นะครับ ก็เติมก็ได้นะ 199 บาท ไม่รู้ว่าตังจะพอหรือเปล่า เพราะว่าทำไมถึงเติมครับ เพราะว่าเหมือนกับเราเอาตังไปซื้อเพชรอะครับผม มันค่อนข้างที่จะแพงเนาะ ราคาเพชรอะครับ ขาดอีกแค่อันเดียวฮะ ขอเฮ้ออันเดียวเท่านั้นเอง เย้ ไปดูก่อนนะฮะ นี่ อ่ะ ไปครับ ยอมครับ 199 บาทนะฮะ แบบเลือกนะครับ เขาบอกแบบเลือกใช่ไหม รางวัลด้านบนเป็น แบบเลือกนะครับ โอเค ตังจะพอหรือเปล่านะ ไม่พอแน่นอนเลย อ่ะ พอครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ลูกบาศก์แบบเลือกคืออะไร ไปดูกันครับ ไปดูกันให้ไวฮะ ให้ไว อ๋อ 100มา ได้ทองนะครับ หมุนเลยฮะ เรามาดูกันครับ ปุ๊บ นี่เราก็ต้องเลือก S อยู่แล้วใช่ไหมครับ รับรางวัลไป นี่ โรลเลอร์นะครับ ไม่เอาครับด้านบนเราจะเอารองเท้านะฮะ ปึ๊ ปังมาแล้ว อันธรรมดากับอันที่ไม่เติมมันเปอร์เซ็นต์เท่ากันหรือเปล่าฮะแอดมินจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเช็คนิดนึงนะฮะ สีชมพูเนี่ยครับเขาบอกว่า เมื่อตกแลนด์มาร์คโอกาส 65% จ่ายค่าผ่านทาง พื้นฐาน จำแค่นี้ครับ 65 หลัง turn ที่ 2 เพิ่ม 20% เมื่อตกพื้นที่ 50% เคลื่อนย้ายนะครับ อ๋อ นี่ไงมันอยู่ใกล้ๆกัน อ๋อ อันนี้แค่ 60 ครับ แล้วก็ไม่มีเพิ่มเปอร์เซ็นต์ด้วยนะฮะ ยังไง 89 บาทก็คุ้มกว่านะครับ เปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ลดเหมือนของเกาหลีนะครับ มาแบบ original เลยนะฮะ ไป ลองดูครับอีก 89 บาท จะคุ้ม <laughs> ไม่รู้ว่าตังพอหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูกัน 89 บาท โอเค ได้อยู่ครับ ซื้อได้ครั้งเดียวนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ซุปเปอร์วาเลนไทน์ อุ้ย ไม่ใช่นะครับ ซุปเปอร์รองเท้าโรลเลอร์ทาสีเรียบร้อยนะฮะ กดแลกเปลี่ยนเลยนะครับ ปัง โอเค ปิดอีเวนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว คืนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ติดอะไรก็จะมา stream ตอนนี้ก็คือลองหัด stream อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่ายังไงก็ฝาก Channel TAE Society กันด้วยนะฮะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ สวัสดีขอให้ปิด ขอให้โชคดีกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินเตเจด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ก็ต้องมีตัวฉันจะมีกันและกันไม่ทอดทิ้งกันไป แสงและเงาคู่กันเสมอเมื่อฉันและเธอคู่กัน